ทั้งหมด30,000
นี่เป็นงานรายงานสดนะครับสำหรับการได้ปลามาในวันนี้เดี๋ยวสัมภาษณ์ความรู้สึกกัน
ครับพี่
คุณใช้ยาสีฟันสูตรเกลือเปล่าครับ
ครับ
หยิบกระดีออกมาหน่อยครับเดี๋ยวเน่า
เดี๋ยวก็ดีแล้ว
เฮ้ยมีกระดี่ด้วย
มันคายออกมาดิ
เหี้ยตัวใหญ่กว่าเพื่อนแล้ว
โอ้โหโอ้โห
เฮ้ยปลาเพนเว้ยจับเว้ย โดนกัดขาดเข้าจะทำไง
รวมมา
โอ้ยนี่ตัวใหญ่
ดีกว่า หมดทางว่ะ
เอาเลยจับให้ผมเลยฝนมันจะมาเอามอไซค์มาด้วยนี่ โอ้ย
เดี๋ยวขอถ่ายรูปรวมก่อน เปิด นี่ครับตรงนี้